ผมปาสมองฮะ
โอ้จริง
SPG_Thailand ฝากพี่น้องชาวเกมช่วยกดคนละหนึ่งไลค์หนึ่ง Subscribe และอีกหนึ่งแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ
โอ้หมาว่ะ ไหนเบอร์สี่
ตรงรถตรงรถตรงรถ
เบอร์สี่อยู่ไหน
นี่ผมอยู่ <laughs> ทุบอยู่ข้างกันเลย
เบอร์สี่ร่วง
เออ หาไม่เห็น
มันมันมีอยู่ตรงข้ามกับบ้านกันกับเราด้วยตัวหนึ่งที่มันยิงมา
หาเบอร์สี่ไม่เห็น
Dog tags have been scanned successfully. Your teammate will return to the battle when the next revived flight arrives.
มันมีตัวหนึ่งอยู่ ลงน้ำไปตัวหนึ่งอะ ลงล่างเนี่ย
หายเหรอมันหายตัว
เนี่ย
มันเปิดวงอยู่นะ
ตายแล้ว
ไอตัวไหนว่ามันเก็บกะลาผมไปแล้ววะนะ
ใครเป็นกล่องใคร สองกล่องไหน
กล่องผมอยู่ข้างบนนะพี่กล่องผมอยู่ข้างบนนะอย่าเก็บนะนี่นะกล่อง
อันไหน
มีฮอมา
มองมาวะ
นั่นแหละอยู่
อ๋อวงมางี้ก็ล่วงดีครับไปรุ่น เต็มที่เลยไปรุ่น ล่วงสองไม่รุ่นไม่รุ่นล่วงสอง
เหลือตัวหนึ่งนะวิ่งขวามือ
ล่วงแล้วเอาสอง
ขวามือขึ้นรถหนีแล้ว
มีรถมามีรถมาเฮ้อ
มันตกอะไรตอนนี้วะ
โอ้ยกระตุกจริงๆ ผมบอกเลยว่าโคตรกระตุกอ่ะ
รถชน
ที่กูโดนนี่ก็เพราะเหตุผลนี้นะ
กระตุกกระตุกจริงๆผมยอมรับเลยว่าโคตรกระตุกอ่ะ
มาแล้ว
เขามีตัวนะเขามีตัว มันยิงอยู่
ล่วงล่วง
ข้างหลังมีข้างหลังข้างหลัง
ข้างหลังข้างหลัง โอ้กระตุกแท้
กูเคยตัวข้างหลังนี่
เดี๋ยวกูจะยิงแม่ง
ไปทางไหนวะตัวข้างหลังวะ มีรถมันจอดอยู่เนี่ย
ไอตัวหน้าเขาตายยังวะน่ะ
รถมันจอดอยู่เนี่ย
เนี่ย ใครมีล็อกฮอไหมยิงไอ้ตัว
มี
ไม่มี
เครื่องบินนี้สัก มีไหมเว้ยตรงนี้วะ
ไม่แค่ป้อมไหม ไม่มี
ไม่มีอ่ะมันมีแต่อาร์พี
Zone is collapsing.
มีแต่ เอ็ม เจ็ดเก้า
ที่รถเข้า
มีฮอจอดสอง มีรถมา ฆ่ามันฆ่ามันปล่อยมันไป
ไอ้สัตว์
มาเก็บหมูมันเอง
ไม่ทันหรอกผมยืนเฝ้าหลังลงมาตัวหลังลงมาตัว
มีตัวเกิดไหม
หลังบ้านแดงหลังบ้านแดง
ป้า
ทนายฝั่งนู้นทนายฝั่งนู้น
ระวัง snipe ตอด
ทนายฝั่งนู้น
snipe ฝั่งใช่ snipe ฝั่งเครื่องบินอ่ะ
สะพานลอยสะพานลอยสะพานข้าม
มาแล้วมันมาแล้ว มาแล้วนะ
Airdrop has been delivered.
โอ้มีเปิดขึ้นมาว่ะ
Will arrive.
ตรงสะพานตรงตรงสะพาน สะพาน
ทนายทนาย
สองตัว
ระวัง
ตัวเลยตรงสะพาน
ทนายทนายระวังระวังนะ
Watch out.
สะพาน
K nine unit incoming.
สองตัวเลยนะ
Watch out. K nine unit incoming. Friendly K nine.
ไอ้แค่หมาหมาดูเนี่ย
มาไหนหมดวะ
ระวังมันตอด อ๋อเห็นแล้ว บนสะพานตรงรถสิบล้อ หลังรถสิบล้อ
ใช่ใช่
เอาระเบิดไป ชอบเอาระเบิดมากันนักไม่ใช่เหรอ เป็นไงโดนโดนโดนไปดอกหนึ่ง โดนอีก ระเบิด ถอยเหรอ ถอยเหรอ มาแล้วก็ถอยเหรอไอ้หนู โอ้นึกว่ามันจะแน่
โอ้ย สุดทุกป่วย
Airdrop.
ตุกจริงๆอ่ะยอมรับเลยว่ากระตุกอ่ะ รถมาไม่รถมา
Airdrop.
ไอ้ไรเฟิลตัวนี้ยัง ไหนวะ
จริงๆเนี่ยทนายอ่ะ
ยังไม่ถึง ยิงแสบ
เอา
The revived flight will arrive in one minute.
เฮ้ยไม่ โดน
สไนออโต้เลย
ใช่แล้ว กระตุกที่หาย
มันอยู่ตรงไหนวะไอ้สไนสไนออโต้มันยิง
มันอยู่บ้านตรงข้ามอยู่บ้านตรงข้ามบ้านนี้
ใช่มันอยู่บ้านตรงข้ามกัน
บ้านนี้
โอ้โหโคตรกระตุกอ่ะ
ก็ได้ไงมันมันเล่นไม่ได้นะเนี่ย
ใช่มันโคตร
โอ้นู่นอยู่
ต้อง
กระตุกอ่ะผม
แล้ว
ยอม
บอกเลย กระตุกที่หาย
อยู่หลังเลย
ไอ้สัตว์ยิงมาไงวะนะ
ต่าง
Chip terminal is almost ready.
หน้าต่างนะพี่ระวังนะพี่
มันออกมาแล้วมันออกแล้ว ลืมวงเลยลืมวงแล้ว
ขนาด ระวังตัวไหนข้างใน
The safe zone is collapsing. Collapsing.
ไปถอยเข้าวงก่อนไม่ไหวแล้ว ผมปาสมองฮะ
Airdrop.
โอ้จริง
มันก็ยิงจริงไอ้สนาย มีคน เต็มที่เลยไปรุ่น
ลงมาแล้วลงมาแล้ว
สัตว์แม่งหมอบ
ลงมาแล้ว
Get some rest.
ดึงหน่อยดึงหน่อยพี่ดึงหน่อย
Chip terminal is almost ready. Getting close to victory.
สมองสมองให้สมองให้
ดึงเลยดึงเลย
สมองแล้วสมองแล้ว
ดึงอยู่ดึงอยู่ อยู่ดึงอยู่ ทองเลยนะมันมีอะไรอ่ะ
ใช่พี่มันยิงผมไอ้ตัวนี้แหละ เก็บเลยพี่ ไอ้ตัวตั้งป้อมเลย
ฟังหลังนะ หมาไปแล้ว
ดูเลยนั่นแหละผมเป็นเหยื่อให้
กูโดนอีก
ต้นไม้ต้นไม้
โอ้
Teammate has been
เอาตัวหนึ่งนะ
หมาแท้หมาแท้ อีกเดียม
กู กูมาตัวรอดนี่หว่าไอ้สัส
ต่อล่อเลย
กูมาตัวรอดนี่หว่า
SPG_Thailand ฝากพี่น้องชาวเกมช่วยกดคนละหนึ่งไลค์หนึ่ง Subscribe และอีกหนึ่งแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ